ปศุสัตว์เขตแปดร่วมกับจังหวัดพังงาจัดงานแพะแห่งชาติครั้งที่ เก้า ที่จังหวัดพังงาพร้อมจัดประกวดแพะชิงถ้วยพระราชทาน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ดร.สุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานางสารวิวรรณยิ่งวรรณสริผู้อำนวยการสำนักงานปศุสัตว์เขตแปดร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานแพะแห่งชาติครั้งที่ เก้า ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดพังงาระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ผู้อำนวยการสำนักงานปศุสัตว์เขตแปดกล่าวว่ากรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการส่งเสริมการเลี้ยงแพะมาอย่างต่อเนื่องโดยมีการเลี้ยงแพะอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยมีประมาณ สี่แสนสองหมื่น กว่าตัวและเกินครึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้คือ สองแสนสองหมื่น กว่าตัว โดยจังหวัดพังงามีการเลี้ยงแพะมากเป็นลำดับที่ สิบสอง ของประเทศคือมีแพะเนื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสอง ตัวและแพะนม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะได้มีการพัฒนาด้านการเลี้ยงและปรับปรุงพันธุ์สัตว์รวมถึงหาแนวทางการจัดการระบบตลาดกรมปศุสัตว์จึงกำหนดให้มีการจัดงานแพะแห่งชาติเป็นประจำทุกปีจัดติดต่อกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้า โดยมอบให้สำนักงานปศุสัตว์เขตแปดร่วมกับจังหวัดพังงาจัดงานขึ้นณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการสำนักงานปศุสัตว์เขตแปดกล่าวอีกว่ากิจกรรมในงานมีนิทรรศการการประชุมวิชาการและเสวนาเกษตรกรมีตลาดนัดแพะคลินิกปศุสัตว์และมีการประกวดแพะ หก ประเภท ยี่สิบสี่ รุ่น เจ็ดสิบสอง รางวัลโดยผู้ชนะแพะแกรนด์แชมเปี้ยน สอง รางวัลจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนี้ยังมีการประกวดแพะแฟนซีการแข่งขันวิ่งแพะประกวดปรุงอาหารเมนูแพะและชิมฟรี สอง เมนูคือแพะอบสมุนไพรและสเต็กเนื้อแพะ ส่วนในวันสุดท้ายของงานมีการประกวดโคเนื้อประกวดไก่แจ้และประกวดนกกรงหัวจุกแถมท้ายด้วย
ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะคะ